สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนวัดทับไทรทุกคนครับวันนี้มาพบกับคุณครูต้อมปิตุพัฒน์กันอีกหนึ่งครั้งในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ครับคือเรื่องโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนะครับ นักเรียนสามารถบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ได้นะครับวันนี้เราใช้แบบบันทึกกิจกรรมหน้า เก้าสิบ และหน้า เก้าสิบเอ็ด นะครับ อ่ะนักเรียนจดจุดประสงค์ลงไปที่แบบบันทึกกิจกรรมหน้า เก้าสิบ เลยนะครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับคือสำรวจและบรรยายโครงสร้าง และลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆนี่คือจุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้านักเรียนคนไหนจดไม่ทัน นะครับนักเรียนสามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยครูต้อมจะอัพวิดีโอลง YouTube แล้วก็จะส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่ม ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านใบความรู้กันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อจะได้นำความรู้เนี่ยมาทำ ใบงานมาทำการบ้านกันนะครับ เรามาอ่านใบความรู้พร้อมๆกับครูต้อมไปเลยนะครับ บนโลกมีสัตว์และพืชอยู่มากมายที่อาศัยอยู่ตามแหล่งที่อยู่ต่างๆโดยทั้งสัตว์และพืชมีโครงสร้างและลักษณะแตกต่างกัน ซึ่งมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ที่อาศัย ตามตัวอย่างเช่น ในแหล่งน้ำจะพบสัตว์และพืชชนิดต่างๆที่มีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต เช่น ปลาและกบ มีโครงสร้างที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำโดยปลามีครีบ และกบมีพังผืดที่เท้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายใบพายนักเรียนลองสังเกตรูปกบเท้าหลังของกบจะมีพังผืด ทำให้กบสามารถว่ายน้ำได้ นะครับอ่าลักษณะการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตที่สามารถ ว่ายน้ำได้นะครับ พืชน้ำต่างๆเช่นผักตบชวา มีก้านซึ่งมีช่องอากาศอยู่ภายในจำนวนมาก ที่ช่วยในการลอยน้ำอ่าในรูปที่สี่นะครับ ผักกระเฉดมีนวมหุ้มลำต้นคล้ายฟองน้ำทำให้ลอยน้ำได้ ผักกระเฉดเนี่ยก็จะมีนวมหุ้มอยู่ที่ลำต้นตรงขาวๆที่ครูต้อมทำลูกศรสีแดงไว้ให้ ทำให้ผักกระเฉดกับผักตบชวาเนี่ย สามารถอาศัยอยู่ในน้ำได้โดยที่เขาจะมีวิวัฒนาการนะครับทำให้ตัวเขาลอยน้ำได้นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยปรับตัวอยู่ในสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศต่างๆได้นะครับ บริเวณขั้วโลกที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดปี จะพบสัตว์หลายชนิดที่มีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต เช่น หมีขั้วโลกมีขนเป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่มีขนและชั้นไขมันที่หนาปกคลุมร่าง เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับนักเรียนก็รู้ดีอยู่แล้วว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยหิมะซึ่งหิมะมีลักษณะเป็นสีขาวใช่ไหมครับหมีขั้วโลกก็เลยมีขนเป็นสีขาวเพื่อ ใช้อำพรางตัวในการล่าสัตว์หรืออำพรางตัวจากผู้ล่า นะครับ หมาป่าขั้วโลกมีใบหูและจมูกที่สั้นเพื่อลดการระบายความร้อน ในร่างกายนะครับหรือแม้แต่นกฮูกที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ก็มีขนดกแน่นที่อุ้งเท้า เพื่อให้สามารถยืนอยู่บนกิ่งไม้ที่มีหิมะปกคลุมได้อ่านักเรียนสังเกตสัตว์ที่อยู่ตามขั้วโลกนะครับ สัตว์เหล่านี้จะมีขนสีขาวเพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศสภาพภูมิประเทศที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเพื่อเป็นการอำพรางตัวในการล่าสัตว์หรือเป็นการอำพรางตัวจากการถูกล่า นะครับธรรมชาติไม่โง่นะครับธรรมชาติฉลาดที่จะสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาให้กลมกลืนกัน นะครับ ต่อนะครับ ส่วนบริเวณทะเลทราย สัตว์ที่อาศัยอยู่จะมีการปรับโครงสร้างหรือลักษณะให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ได้เช่นอูฐ มีขนขนตายาวเพื่อป้องกันฝุ่นทราย มีขายาวเพื่อให้ลำตัวของอูฐอยู่ห่างจากพื้น มีเท้าที่มีพื้นที่กว้างเพื่อไม่ให้จมลงไปในทราย ขับถ่ายปัสสาวะน้อยเพื่อลดการสูญเสียน้ำ นะครับ นักเรียนครับทะเลทรายเนี่ยมันร้อนมากเลยใช่ไหมแล้วเวลาแดดส่องมาที่พื้นทรายเนี่ย ตัวพื้นทรายเขาจะเก็บความร้อนเอาไว้เขาจะซึมซับความร้อนจากแสงแดดเอาไว้ นะครับอูฐก็เลยมีขายาวมีตัวสูงเพื่อให้หน้าท้องของเขาเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นทรายเพื่อลดความร้อนที่จะได้จาก พื้นทรายนะครับ และนักเรียนสังเกตโหนกที่หลังของอูฐครับ โหนกที่หลังของอูฐเนี่ยเขามีเอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้เก็บน้ำนะครับโหนกข้างหลังของอูฐเนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับเก็บน้ำเป็นเหมือนกระติกน้ำแข็งส่วนตัว นะครับเวลาอูฐไปกินน้ำอูฐจะกินน้ำเยอะมากนะครับแล้วเขาก็จะเก็บน้ำไว้ในโหนกหลังของเขาเวลาเขาเดินทางไปไกลๆเนี่ยเขาจะสามารถใช้น้ำในโหนกข้างหลังของเขาเนี่ย ในการดำรงชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นอูฐเนี่ยจึงเป็นสัตว์ที่อึดถึกทนมากเหมาะกับการใช้งานในทะเลทรายนะครับ สุนัขจิ้งจอกทะเลทรายมีใบหูที่ใหญ่และมีขนที่หู เพื่อป้องกันไม่ให้ทรายเข้าหูและมีจมูกที่ยาวเพื่อช่วยในการระบายความร้อนออกจากร่างกาย สังเกตสัตว์สองชนิดนี้นะครับทั้งอูฐและสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายจะมีขนสีออกน้ำตาล ให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เป็นพื้นทะเลทราย นะครับเพื่อปกป้อง หรือใช้ในการพรางตัวจากการถูกทำร้ายหรือการ ล่าสัตว์นั่นเองนะครับ พืชที่อยู่ในทะเลทรายเช่นต้นกระบองเพชรมีการปรับตัวโดยเปลี่ยนใบให้มีขนาดเล็ก แหลมแข็ง คล้ายกับหนามเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะครับเพราะในทะเลทรายเนี่ยฝนแทบจะไม่ตกเลยในหนึ่งปี นะครับดังนั้น กระบองเพชรจึงเปลี่ยนใบที่เป็นใบแบนๆเหมือนที่เราเห็นเนี่ยเป็นใบที่มีขนาดเล็กแหลมแล้วก็แข็งคล้ายๆหนาม นะครับนอกจากจะลดการสูญเสียน้ำแล้วนะครับใบที่มีลักษณะคล้ายหนามเนี่ย ก็ยังช่วยปกป้องต้นกระบองเพชรจากการถูกทำร้ายถูกโจมตีด้วยเพราะคงไม่มีสัตว์อะไรเข้าไปกินมันแน่นอน นะครับคงจะเจ็บลิ้นน่าดูถ้าจะไปกินกระบองเพชรนะนักเรียนเนาะ ในป่าชายเลนจะพบสัตว์และพืชที่มีโครงสร้างและลักษณะต่างๆที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นี้เช่น ต้นโกงกางมีรากจำนวนมากยื่นออกมาจากบริเวณลำต้น และปักลงไปในเลนเพื่อช่วยค้ำจุนลำต้นอ่านักเรียนก็จะรู้รู้ดีอยู่แล้วถ้านักเรียนเคยไปเที่ยวป่าชายเลนนะ จะมีต้นโกงกางใช่ไหมต้นโกงกางเนี่ยขึ้นตามเลนซึ่งเลนเนี่ยมีพื้นที่ไม่มั่นคงก็คือเป็นพื้นเละๆไม่ใช่พื้นแข็งแรงนะครับ ถ้าต้นโกงกางเนี่ยไม่ยื่นแขนยื่นขาออกไปเพื่อค้ำลำต้นเอาไว้เนี่ยนอกจากพื้นจะไม่แข็งแรงแล้วยังถูกกระแสลมจากทะเลพัดลำต้นอีก ยังถูกน้ำทะเลซัดเข้ามาอีก นะครับเพราะฉะนั้นการที่ป่าชายเลนจะต้องมีแขนขายาวเพื่อ ทำให้ต้นเขาเนี่ยสามารถยืนสู้กับลมสู้กับน้ำได้นะครับนี่คือวิวัฒนาการของธรรมชาติเพื่อให้ดำรงชีวิตเพื่อให้อยู่รอดในถิ่นที่อยู่ของเขานะครับ ปลาตีนจะมีครีบอกที่แข็งแรงจึงสามารถเคลื่อนที่คล้ายกับการเดินบนเลนได้ จริงๆแล้วปลาตีนก็คือปลาทั่วๆไปปลาชนิดหนึ่งนะครับที่มีครีบเอาไว้สำหรับว่ายน้ำแต่ลักษณะเด่นของปลาตีนก็คือครีบที่เขาเอาไว้ว่ายน้ำเนี่ยมันแข็งแรงมากเลยครับนักเรียน แข็งแรงถึงขั้นว่าสามารถพยุงตัวเอง ขึ้นมาได้นะครับเวลาเขาอยู่ในน้ำเขาก็ใช้ครีบของเขาว่ายน้ำเหมือนปลาทั่วไปแต่ว่า เวลาเขาอยู่บนเลนเขาจะใช้ครีบตัวเนี้ย ในการพาตัวเขาไปที่ต่างๆก็เหมือนเป็นการเดินแต่จริงแล้วมันคือครีบนะครับไม่ใช่เท้านะครับต้องเข้าใจตรงกันนะ สิ่งมีชีวิตที่พบในบริเวณต่างๆที่กล่าวมา มีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆซึ่งโครงสร้างและลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตเป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่อดีต จนทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้ แต่ถ้าแหล่งที่อยู่มีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป อาจส่งผลให้โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต อาจมีการปรับตัวด้านโครงสร้างและลักษณะด้านอื่นๆเช่นพฤติกรรม เพื่อให้ดำรงชีวิตต่อไปได้หรือถ้าปรับตัวไม่ได้สิ่งมีชีวิตอาจสูญพันธุ์หรืออพยพไปอยู่แหล่งที่อยู่อื่น นะครับไอ้ที่ตัวที่มันนอนตายอยู่เนี่ยนักเรียนว่ามันตัวอะไรครับ อ่าไดโนเสาร์ทำไมไดโนเสาร์จึงสูญพันธุ์จากโลกนี้ไปเพราะไดโนเสาร์ปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ไม่ได้ นะครับเหตุผลที่ไดโนเสาร์ปรับตัวไม่ได้เพราะว่า มีอุกกาบาตมาพุ่งชนโลก พออุกกาบาตมาพุ่งชนโลกเนี่ยโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างกระทันหันและรุนแรงมาก ไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแบบนั้นได้จึงล้มตายและก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด นะครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนะครับนักเรียนถ้า สภาพแวดล้อมค่อยๆปรับตัวค่อยๆเปลี่ยนแปลงเนี่ยสิ่งมีชีวิตจะปรับตัวอยู่ร่วมกับสภาพแวดล้อมนั้นได้ แต่ถ้าสภาพแวดล้อมนั้นนะครับมีการปรับตัวอย่างกระทันหัน สิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถปรับตัวได้ทันและจะล้มตาย ไม่แม้กระทั่งสัตว์นะครับมนุษย์ก็ล้มตายเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นการเกิดสึนามิที่ภูเก็ตเมื่อหลายปีมาก่อน มีการปรับสภาพแวดล้อม ภูเขาไฟใต้ทะเลมีการปรับสภาพแวดล้อมคือมีแผ่นดินไหวใต้ทะเลใช่ไหมครับมีการเลื่อนของเปลือกโลกที่อยู่ใต้ทะเล ก็คือเปลือกโลกมีการปรับตัวเปลือกโลกมีการปรับสภาพแวดล้อมของเปลือกโลก ทำให้เกิดคลื่นสึนามิ พัดเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็หลายๆประเทศทำให้มีคนตายเป็นหมื่นเป็นแสนคน เห็นไหมครับ ถ้าสภาพแวดล้อมมีการปรับตัวอย่างกระทันหัน สิ่งมีชีวิตจะล้มตายเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับการที่อุกกาบาตวิ่งชนโลก โลกมีการปรับตัวอย่างกระทันหันไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์ที่แข็งแรงมากๆก็ยังตายสูญพันธุ์ไปเลย สึนามิก็เหมือนกันพอเปลือกโลกปรับตัวเกิดสึนามิคนเราก็ล้มตายเป็นจำนวนมากรวมถึงสัตว์และก็พืชด้วย นะครับนี่คือตัวอย่างว่าถ้าเกิดเราค่อยๆปรับตัวเนี่ยปรับตัวได้นะครับปรับตัวไปตามสภาพแวดล้อมตามถิ่นที่อยู่ที่เราอยู่อาศัยทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้ นะครับแต่ถ้ามีการปรับตัวแบบกระทันหันเนี่ย ปรับตัวไม่ทันครับล้มตายแน่นอน นะครับ อ่ะในหน้าเก้าสิบ ในหน้าเก้าสิบนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตารางใช่ไหมครับนักเรียนในหน้าเก้าสิบจะมีตาราง เป็น สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเลือกสังเกตอันนี้คือตัวอย่างการบ้านนะครับการบ้านของนักเรียนก็คือว่า ให้นักเรียนนะครับเลือกสังเกตสิ่งมีชีวิตอะไรก็ได้หนึ่งชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ สัตว์ที่บินได้ หรือจะเป็นต้นไม้ต้นไม้บกต้นไม้น้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งมีชีวิตหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นนักเรียนเลือกสังเกตนกแก้วนักเรียนก็เขียนไปในหน้าเก้าสิบครับว่า สิ่งมีชีวิตที่เลือกสังเกตคือนกแก้ว หลังจากนั้นนักเรียนจะวาดรูปนกแก้วลงไปในช่องสี่เหลี่ยมก็ได้หรือจะปริ้นรูปนกแก้วออกมาแปะก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบ ใครวาดรูปเก่งอยากวาดรูปลงไปครูต้อมก็ไม่บังคับใครจะปริ้นรูปออกมาแปะครูต้อมก็ไม่บังคับ นะครับ เมื่อนักเรียนเลือกสิ่งมีชีวิตที่จะสังเกตได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องเขียนแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเช่นถ้านกแก้วตัวที่นักเรียนเนี่ย เลือกสังเกตนักเรียนเลี้ยงเองที่บ้านนักเรียนก็ต้องเขียนว่าแหล่งที่อยู่ของนกแก้วตัวนี้คือ ที่บ้าน หรือในกรงที่บ้านก็ได้ นะครับต่อมาที่หน้าเก้าสิบเอ็ดครับที่หน้าเก้าสิบเอ็ดเนี่ย โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่คืออะไร นักเรียนคิดว่านกแก้วเนี่ย มีโครงสร้าง ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่มีอะไรบ้าง เช่น มีโครงสร้างที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตที่บ้านของนักเรียนไหม นะครับแล้วนกแก้วเนี่ยมีโครงสร้างและลักษณะนั้นเนี่ยเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ไหม นะครับนกแก้วเนี่ยมันมี อ่ามีปีกทำให้บินขึ้นไปหาอาหารตามที่ต่างๆได้นกแก้วมีขาและเท้าที่เกาะกิ่งไม้ได้ นกแก้วมีปากแหลมเอาไว้จิกกินกัดอาหารได้ นะครับแต่นกแก้วที่นักเรียนสำรวจเนี่ยมันมี ตามที่มันควรจะเป็นไหม นะนกแก้วของนักเรียนมันเคยได้บินออกมาจากกรงบ้างไหม มันมีปีกบินได้แต่ว่านกแก้วที่บ้านบินไม่ได้เลยเพราะไม่เคยบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็ลองสำรวจดูอันนี้คือตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ต้องเอานกแก้วก็ได้ นะครับ เต่าบก นะเต่าบก อ่านี่ครูต้อมพิมพ์ผิดนะครับขออภัยเป็นเต่าบกนะลูก เต่าบก แหล่งที่อยู่ถ้านักเรียนเลี้ยงเต่าตัวนี้ไว้ในกระมังในบ้านนักเรียนก็อาจจะบอกว่ากระมังที่บ้านนี่คือแหล่งที่อยู่ของเต่าบกถ่ายรูปหรือว่า จะวาดรูปเองก็ได้ถ้านักเรียนเลี้ยงนะครับ นะ โครงสร้างของเต่าตัวนี้ เหมาะสมกับสภาพที่อยู่ไหมที่นักเรียนเลี้ยงอยู่เนี่ยมันเหมาะสมไหม เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะครับเหมาะสมยังไงไม่เหมาะสมยังไงลองอธิบายดูนะครับ แล้วก็ เต่าเนี่ย มีโครงสร้างยังไงนะครับมีกระดูกที่มีกระดองที่นูนหนาเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเองจากการถูกทำร้าย ไม่ใช่เขียนในกรอบครับ เขียนที่หน้าเก้าสิบเอ็ดครับอธิบายหน้าเก้าสิบเอ็ดครับ มีขาเท้าและเล็บยาวเพื่อขุดดินอย่างนี้มีผิวหนังเป็นเกล็ดหยาบเพื่อให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็เขียนอธิบายไป ในหน้าเก้าสิบเนี่ยนักเรียนเลือกสิ่งมีชีวิตมาหนึ่งชนิด นะครับแล้วก็วาดรูปหรือ แปะรูปลงไปก็ได้แล้วนักเรียนก็ไปเขียนโครงสร้างในหน้าเก้าสิบเอ็ด นะครับมีอยู่สองข้อหน้าเก้าสิบเอ็ดเนี่ยให้นักเรียนเขียนโครงสร้างนะครับของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะครับ กระต่ายอย่างนี้สมมุตินักเรียนเลี้ยงกระต่ายอ่า กระต่ายเป็นยังไงอยู่ในทุ่งหญ้าอยู่ในกรงที่บ้านอยู่ในป่าอยู่ในสวนสัตว์แล้วแต่นักเรียนจะเลือกเขียนเลยนักเรียนก็เลือกมาหนึ่งชนิดที่นักเรียนเห็น ที่นักเรียนสังเกต กระต่ายมีดวงตากลมโต มีหูยาวหางสั้นมีสะโพกที่ยาวและทรงพลังกระโดดได้ดี มีขนปกคลุมทั่วลำตัวเพื่อ ป้องกันอากาศหนาวเย็นอะไรก็ว่าไปแล้วเนี่ยก็ลองสังเกตดูนะครับ ปลากัดอย่างนี้นักเรียนเลี้ยงปลากัดไหมที่บ้าน นะครับ ปลากัดอาศัยอยู่ในไหนอยู่ในแหล่งน้ำหน้าบ้านอยู่ในบ่ออยู่ในคลองอยู่ในโถแก้วอยู่ในตู้ปลาตรงไหนนะครับ มีครีบในการเคลื่อนที่หายใจด้วยเหงือกทำให้หายใจใต้น้ำได้มีเกล็ดเพื่อป้องกันอันตรายอะไรก็ว่าไปนะครับลองเขียนอธิบายมานะครับ อ่านักเรียนสามารถสังเกตสิ่งมีชีวิตได้ทุกชนิด ต้นไม้สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ที่บินได้ นะครับจิ้งจกตุ๊กแกไส้เดือนกิ้งกือ ได้หมดเลยนะได้หมดเลยนะครับกระบองเพชรต้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่กำลังฮิตๆอ่ะไอ้กล้วยกล้วยด่าง พลูด่างบอนบอนด่างอะไรด่างๆเนี่ยที่นักเรียนปลูกนักเรียนก็สามารถสังเกตได้หมดเลย นะครับเพราะต้นไม้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันแมวหมา กบตุ๊กแกเอาเอาได้หมดเลยนะครับนักเรียนเลือกมาหนึ่งชนิดนะครับ ต้นไม้เนาะกระบองเพชร อย่างนี้ถ้านักเรียนเลี้ยงก็สังเกตได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับไม่ต้องเอาเหมือนครูต้อมก็ได้นะครับอยู่ที่นักเรียนชอบที่บ้านนักเรียนเลี้ยงช้างนักเรียนจะเอาช้างมาเป็น สิ่งมีชีวิตที่สังเกตก็ได้หรือที่นักเรียนเลี้ยงงูเหลือมจะเอางูเหลือมมาก็ได้ หรือบ้านใครบอกโอ้ที่บ้านหนูเลี้ยงแมงสาบอ่าจะเอาแมงสาบมาครูต้อมก็ไม่ว่าอะไร นะครับหนูเลี้ยงหนูที่บ้านหนูเลี้ยงหนูเยอะเลยค่ะครูต้อมอ่าก็เอาหนูมาก็ได้ก็ไม่ว่ากัน นะครับก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ อ่า สรุปบทเรียนของเราในวันนี้ นะครับสรุปบทเรียนนะครับสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์มีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมในแต่ละแหล่งที่อยู่ ซึ่งการที่สิ่งมีชีวิตมีโครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆเนี่ย เป็นผลมาจากการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตเพื่อให้ดำรงชีวิตและอยู่รอดได้ในแหล่งที่อยู่ ที่ในในแต่ละแหล่งที่อยู่นั้นๆครับนักเรียน